แสงเทียนสุดท้าย เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาห้าทุ่มครึ่ง บนโต๊ะไม้เก่าๆ มีเพียงแสงเทียนเล่มเดียวที่สั่นไหวท่ามกลางความมืด เด็กหนุ่มชื่อพัดนั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะ มือกำจดหมายที่เขาเพิ่งได้รับเมื่อเช้า จดหมายที่ไม่มีผู้ส่ง ให้กลับไปบ้านหลังเก่าก่อนเที่ยงคืน มิฉะนั้นเจ้าจะไม่ได้ล่วงรู้ความจริง มันเป็นบ้านหลังเดียวที่พัดไม่อยากกลับไปเหยียบอีก บ้านที่เขาเคยอยู่กับยายละไม หญิงชราผู้เลี้ยงเขามาแทนพ่อแม่ที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสิบปีก่อน หลังจากยายเสียเมื่อสามปีก่อน พัดไม่เคยกลับมาที่นี่อีกเลย จนค่ำคืนนี้ เขาไม่ได้เจออะไรผิดปกติตลอดทางเข้าบ้าน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงห้าทุ่มครึ่ง ทุกอย่างเงียบจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ได้ยินชัดเจน แล้วมันก็เกิดขึ้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากห้องโถง เสียงที่ไม่ควรจะมีใครอยู่ในบ้าน พัดค่อยๆหันไปมอง หญิงชราร่างผอมผิวซีดในชุดเก่าๆ เดินตรงมาหาเขาอย่างช้าๆ เงาของเธอไม่ได้สะท้อนกับแสงเทียน และยิ่งเธอเข้าใกล้ เสียงหัวใจของพัดก็ยิ่งดังขึ้นจนเหมือนจะระเบิด ยาย ยายละไม เขาเอ่ยเสียงสั่น เธอยิ้มจางก่อนพูดด้วยเสียงที่เย็นเยือก เจ้ากลับมาแล้ว หลานรักของยาย ยายตายไปแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกัน ความจริงที่เจ้าต้องรู้ไม่ใช่เรื่องของยาย แต่มันคือความลับของครอบครัวเรา เธอชี้ไปที่ลิ้นชักในตู้เก่า พัดลังเลแต่ก็เดินไปเปิด ข้างในมีหนังสือเล่มเล็กและภาพถ่ายขาวดำ ภาพของพ่อแม่เขายืนอยู่หน้าบ้านหลังนี้ แต่ข้างหลังพวกเขายืนอยู่คือยายละไมในสภาพที่เหมือนตอนนี้ ทั้งที่วันนั้นควรจะเป็นวันที่ยายยังมีชีวิตอยู่ นี่มัน พัดอ้าปากค้าง จริงแล้วพ่อแม่เจ้าตายตั้งแต่คืนที่เจ้าเกิด ยายไม่เคยเลี้ยงเจ้าในโลกของคนเป็น พัดถอยหลังด้วยความสับสน ไม่ นี่ไม่จริง ยายละไมเริ่มจางลง เธอมองเขาด้วยแววตาเศร้า พอเธอพัด ถึงเวลาที่เจ้าต้องรู้และเลือกว่าจะอยู่กับความจริงหรือปล่อยให้มันกลืนเจ้าไปทั้งชีวิต แสงเทียนเริ่มดับวูบ ภาพยายหายไปในอากาศ พร้อมเสียงลมหายใจสุดท้าย พัดยืนอยู่ในความมืด แต่ในมือนั้นหนังสือความลับยังคงอยู่ เขารู้แล้วว่าเขาเกิดมาในคืนที่ถูกผูกพันกับวิญญาณ และคำสาปของครอบครัว และไม่ว่าเขาจะหนีไปไกลแค่ไหน ความจริงก็ตามเขากลับมาเสมอ